ตั้งค่ามุมกล้องให้เหมือนในซีรีส์น้าสันติยังไงครับ มา วันนี้เดี๋ยวน้าสอน เข้ามาที่ Setting เหมือนเช่นเคยครับ ไปที่ Game Setting ครับผม หลังจากนั้นเลื่อนมาที่แท็บ Camera ครับทุกคน ในหมวด Single Player Camera เนี่ยให้ปรับเป็น Tele Broadcast ครับ ตามผมเลย และในส่วนของ Custom Camera Setting ให้ปรับเป็น Custom ก่อนนะ แล้วตรง High กับ Zoom เนี่ยให้ปรับเป็น 0 กับ 20 ครับทุกคน การปรับแบบเนี้ยมันจะทำให้เรามองเห็นนักเตะใกล้ขึ้น คือถ้าในมุมคนเล่นน่ะมันจะใกล้พอสมควรเลยนะ ไม่ค่อยแนะนำให้ปรับตามเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเห็นวิสัยทัศน์ในสนามค่อนข้างน้อย แต่ผมปรับแบบนี้เพราะว่าระยะมันจะพอดีกับสายตาคนดูเวลาอัพลง YouTube อะนะ ในส่วนอื่นก็ปรับตามผมเลยก็ได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวแถมอีกหน่อยแล้วกัน เห็นหลายคนถามมาอีกเหมือนกันว่า ตั้งค่าให้หลอดพลังการยิงหรือการส่งขึ้นมาบนหัวยังไงครับ ง่ายมากครับทุกคน แค่ขยับมาที่ Visual ครับ ในส่วนของ HUD เนี่ย ตั้งเป็น Indicator ครับ ส่วนบรรทัดล่างที่เป็น Player Indicator เนี่ย ให้ตั้งเป็น Player Name ครับทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อย Enjoy นะจ๊ะ ใครชอบฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วย และถ้าใครสงสัยอะไรอีก คอมเมนต์ถามกันได้เหมือนเดิมครับ